กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ PlayDooTV นะครับเป็นท่านไหนก็ดูไปนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกมมือถือกันบ้างนะครับผมหลังจากที่อัพแต่คลิปคาบาทูนะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอเกมมือถือนะครับอีกหนึ่งเกมนะฮะผมก็ เป็นเกมที่เพิ่งจะปล่อยให้ Download กันไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมนะฮะก็เกมนี้นะครับมีชื่อว่าเกม นารูโตะโมบายนะครับผมชื่อเต็มคือ Naruto Ultimate Ninja Blazing นะครับหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อนี้นะครับผมนะฮะ ว่าจะมีการเปิดตัวเกมซีรีส์ใหม่นะครับของนารูโตะนะชื่อเกม Naruto Ultimate Ninja Blazing นะครับผมแต่ก็ตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้มันจะชื่อนี้มันจะเป็นเกมพวกเกมต่อสู้เกมคอนโซลเกม PC พวกนี้ฮะ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมไม่รู้ที่เอาเป็นเกมมือถือหรอกเหรอนะครับผมก็โอเคนะครับก็ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าอะไรไปนะครับผมสำหรับเกม Naruto Mobile ไม่ใช่ Mobile Naruto Ultimate Ninja Blazing นะครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็เปิดให้ Download กันแล้วนะครับผมน่าจะเปิดให้โหลดเมื่อวานนะฮะน่าจะเมื่อวานนะครับ นะสำหรับเกมมือถือนะครับใครที่เป็นแฟนนารูโตะนะครับก็ไม่ควรพลาดนะที่จะเล่นเกมนี้นะฮะ Naruto Ultimate Ninja Blazing นะครับแหมชื่อยาวเหลือเกินนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมนี้ให้ดูนะครับว่าหน้าตาของ gameplay เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะฮะ ไปกันเลย Touch Start นะฮะ
ナルト疾風伝ナルティメットブレイジング。
ถ้าเราโหลดมาเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะมีโหลด patch ครั้งแรกด้วยนะครับผมประมาณสักระยะหนึ่งนะฮะไม่นาน โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาเมนูหลักของเกมนะครับผมจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอ้าว โดนอะไรเนี่ย ออกก่อน นะฮะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็จะมีโหมดต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะฮะหลายโหมดเลยนะครับ มีทั้งโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมอันนี้ก็จะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโหมดพวก หาพวกเงินพวกคัมภีร์อะไรพวกนี้ฮะอันนี้น่าจะเป็นตะลุยหอคอยนะครับ มี3โหมดนะฮะให้เลือกเล่นกันนะครับผม ก็ได้ลองเล่นเป็นนิดๆหน่อยๆแล้วนะฮะ ก็ เรื่องของตัวละครนะฮะตัวละคร ตอนนี้ตัวละครของ Naruto Ultimate Ninja Blazing เนี่ยจะเป็นในส่วนของภาคเด็กนะครับภาคเด็กนะฮะ ยังไม่มีภาคโตนะครับ ก็สามารถสุ่มตัวละครเพื่อหาตัวละครใหม่ๆได้นะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดตัวละครที่เรามีอยู่ได้ด้วยนะฮะ ตัวละครค่อนข้างที่จะหลากหลายนะฮะภาคนี้นะครับ แต่ว่าผมยังมีไม่เยอะมากนะฮะ ก็จะมีอยู่ นะฮะ ก็จะมีนารูโตะ มีคิซึเนะ มีอาจารย์ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้แฮะ อาจารย์อิรุกะ มี3ตัวนะครับผม แล้วก็นารูโตะก่อนตอนที่ยังไม่ได้เป็น ไม่ได้ที่ ผ้าคันหน้าผากนะฮะ มี4ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งใครก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันมี นี่นะฮะ ตัวละครก็ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเนี่ย ยังไม่ได้ปลดล็อกอีกหลายตัวเลยนะครับ โอเคนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว gameplay กันนะครับผมว่าตอนรูปแบบการเล่นของเกมนี้มันเป็นยังไงนะฮะ ส่วนอื่นผมยังไม่ได้ลองเล่นอะไรมากมาย ผมก็แล้วยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ น่าจะคล้ายๆกันแหละนะฮะ โอเค อันนี้ผมจะเล่นโหมดเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้ผมเคลียร์ไป stage หนึ่งแล้ว ต่อไปก็จะเป็น stage 2นะฮะ ตอนที่ ไปน่าจะเป็นตอนที่จะเจอกับอาจารย์ทาคาชิครั้งแรกนะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะมีให้เลือก2โหมดนะครับผม โหมดเล่นคนเดียวนะ สีแดงนะครับ แล้วก็โหมดเล่นกับเพื่อนนะครับ สีฟ้านะฮะ ก็ มันจะเป็นแบบการสร้างห้องแล้วก็เชิญคนอื่นๆเข้ามาในห้องเล่นด้วยกับเรานะฮะ เล่นด้วยกันได้นะครับ อันนี้ผมจะเล่นคนเดียวนะฮะ แล้วก็มันก็จะบังคับให้เลือกเพื่อนไปอีกคนนึงนะครับ เลือกคนแรกแล้วกัน นะฮะ ตัวละครเราสามารถใส่ได้สูงสุด5ตัวนะครับผม แล้วก็ไอช่องขวาบนเนี่ยจะเป็นของเพื่อนเรานะครับ ช่องหนึ่งนะฮะ แล้วก็สามารถสลับกันเล่นได้นะ แต่เล่นได้จริงแค่3ตัวนะครับ 3ตัวบนนะฮะ ส่วน3ตัวล่างเราต้องสลับ สามารถสลับตัวเล่นได้นะครับ แล้วกดปุ่มแดงนะฮะ เพื่อเล่น ก็ในเรื่องก็จะเริ่มแต่ตอนแรกของนารูโตะเลยนะฮะ ตอนแรกเลยคือตอนเด็กเลยนะฮะ ภาคเด็กนะฮะ ตอนแรกเลย นะฮะรูปแบบการเล่นฮะก็ต้อง มันจะเป็นตัวเราจะต้องลากนะฮะลากให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในวงสีฟ้านะครับนั่นคือขอบเขตการโจมตีของเรานะฮะ ลากไปนะครับลากไปตรงไหนก็ได้นะฮะเนี่ยลากสามารถลากไปได้ทั่วเลยนะครับ ก็ลากเราอยากจะไปโจมตีตรงไหนก็ลากไปตรงนั้นนะฮะให้มันมีวงสีฟ้าให้มันอยู่ในวงสีฟ้านะครับผมแล้วก็มีสีแดงขึ้นนะฮะ แล้วก็ปล่อยนะครับ รูปแบบการเล่นไม่ยากนะครับผม แล้วก็มีสามารถใช้ท่าไม้ตายอะไรได้ด้วยนะฮะ ก็จิ้มที่รูปตัวละครด้านล่างนะครับ จิ้มหนึ่งครั้งนะฮะแล้วมันก็จะเป็นชาร์จนะฮะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลากไปหาศัตรูนะครับแล้วก็ปล่อย อย่างนี้นะครับ เคลียร์แล้วนะฮะเคลียร์แล้วนะฮะ แล้วก็จะมีภารกิจ ในด่านนั้นด้วยนะครับผม ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ มีแต่ภาษาญี่ปุ่น นะได้ตัวละครใหม่ด้วยนะฮะ เป็นหน่วยลับนะครับใครก็ไม่รู้นะฮะ ก็รูปแบบการเล่นของ game นี้นะฮะไม่ยากนะครับผมไม่ยากนะฮะก็เหมาะกับ game เล่นในมือถือนะฮะผมหน้าจอเล็กๆอันนี้ผมเล่นใน iPad นะครับ ลองอีกสักด่านหนึ่งนะฮะ สัก stage หนึ่ง ใครดี อันนี้ละกัน อันนี้ก็กำลังจะเริ่มการฝึกแบบทีมนะฮะ ในเรื่องนี้ กดผิด เสียฟรีเลย เปลี่ยนตัวละครนะฮะ มีชิซึเนะมาฮิวให้นะฮะ Level up โอเค ดูเมลแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาละฮะผมก็โอเคนะฮะสำหรับเกม Naruto Ultimate Ninja Blazing นะครับผมก็เกมมือถือนะฮะเกม Naruto นะครับเกมใหม่เลยเพิ่งเปิด Download กันเมื่อไม่นานนี้นะครับก็ใครที่สนใจนะครับผมอยากจะ Download มาเล่นในมือถือของท่านนะครับผมก็ไป Download กันได้แล้วนะครับผมใน App Store นะครับแล้วก็ Play Store นะของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับผมเพราะว่า Store ไทยไม่มีนะครับ มีเปิดให้ Download ตอนนี้เปิดให้ Download เฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ตัวเกมจะเป็นแต่ภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับก็ใครอยากจะเล่นเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ต้องอดใจรอกันอีกสักพักหนึ่งนะฮะ นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีปล่อยมาไหมนะครับในส่วนของเวอร์ชันภาษาอื่นๆนะครับที่อาจสามารถอ่านเข้าใจได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้มีแต่เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะครับที่เพิ่งปล่อยออกมาให้เล่นกันนะครับ ก็ไปลอง Download กันได้นะครับใน Store ของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็ถ้าเป็น Android ก็ลองหาไฟล์ APK มาดูนะครับก็จะง่ายนิดนึงนะครับผมส่วนถ้าเป็นของ iOS เนี่ย ก็ต้องมี Apple ID ของประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อที่จะเข้าไป Download game ตัวนี้มานะครับก็ต้องสมัครกันสักนิดนึงนะฮะ โอเคครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมมารีวิวเกม Naruto Ultimate Ninja Blazing นะครับผมก็เดี๋ยวขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็มารีวิว gameplay ให้ดูว่า หน้าตาการเล่นของเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับผมก็ ถ้าอยากมีข้อสงสัยอะไรก็เมนเข้ามาที่ใต้คลิปนะครับผมหรือทักเข้าไปในเพจก็ได้นะฮะ โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปด้วยนะฮะ ไลค์เพจด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บ